เช็คบัญชีมิจฉาชีพที่ฝังอยู่ในเครื่องของเรา พร้อมวิธีกำจัดและวิธีป้องกัน iPhone และ Android ไปดูกันเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีตรวจเช็คในมือถือของเรา มีบัญชีของมิจฉาชีพมาแอบซ่อนอยู่ในมือถือของเราอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าท่านผู้ชมจะใช้มือถือยี่ห้อรุ่นอะไร ในฝั่งของ Android และในฝั่งของ iPhone ในคลิปนี้ครูหนึ่งจะสอนให้แบบละเอียดทั้งหมดเลยพร้อมวิธีกำจัดเอามันออกไป ถ้าเราค้นพบเจอวิธีให้ทำดังต่อไปนี้ได้เลย เราจะมาเริ่มต้นจากในฝั่งของ iPhone กันก่อน เพราะว่า Android มันจะเยอะกว่าเขาจริงๆแล้วมันก็ไม่เยอะอะไรแตกต่างกันหรอกครับ มันจะมีฟังก์ชันเมนูที่มันต่างกันในฝั่งของ Android เนี่ย เดี๋ยวครูหนึ่งก็จะเอารุ่นอื่นๆ เท่าที่ครูหนึ่งมีเนี่ยมาเทียบให้ ท่านผู้ชมจะได้ไปถูก แต่ในฝั่งของ iPhone iPad หรือว่าใน iOS มันก็จะเป็นในทิศทางเดียวกันหมดเลย เมื่อทราบตามนี้แล้ว แนะนำให้ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าดูหรือฟังตามไม่ทัน ให้หาปากกากระดาษมาจดเป็นข้อๆตามที่ท่านผู้ชมเข้าใจได้เลย หรือใครมีจิตเมตตาจิตเป็นกุศลแนะนำให้พิมพ์สรุปในคอมเมนต์ด้านล่างของครูหนึ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆ เรามาร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้ครูหนึ่งเต็มที่กับสิ่งเหล่านี้มากๆ พวกเราจะได้ปลอดภัยและห่างไกลจากมิจฉาชีพอ่ะเรามาเริ่มจาก iPhone กันก่อนเลยครับ ในฝั่งของ iPhone ถ้าเราจะทำการตรวจเช็คว่ามีบัญชีของคนอื่น หรือบัญชีมิจฉาชีพมาฝังอยู่ในเครื่องของเราอยู่หรือเปล่า เราจะไป สาม ช่องทาง เราเช็คแล้วก็กำจัดเลย ครูหนึ่งจะสอนทั้งหมดเลย หลาย ๆ ท่านอาจจะไปซื้อ iPhone มือสองมา หรือใช้ต่อคนอื่นมา แล้วเราไม่รู้มันมีอะไรแอบแฝงหรือฝังอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครใช้มาระยะหนึ่งแล้ว หรือเพิ่งเริ่มใช้ก็ตาม ก็ยิ่งต้องหมั่นเข้าไปตรวจเช็คกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ หนึ่ง กันก่อน วิธีที่ หนึ่ง ไปที่การตั้งค่าของ iPhone แล้วไปที่ชื่อของเราตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่า Apple ไอ ดี iCloud สื่อและสินค้าที่ซื้อตัวบนสุดเลยนะครับ แตะเข้าไป แล้วให้เราเลื่อนลงไปครับ ล่างสุดเลย เราจะเห็นอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีอุปกรณ์เครื่องเดียว มันก็จะมีเครื่องเดียว ให้ท่านผู้ชมมาเช็คครับว่าอุปกรณ์เหล่านี้ ท่านผู้ชมยังใช้งานอยู่หรือเปล่า และยังอยู่กับท่านผู้ชมอยู่หรือเปล่า หรือไม่เคยรู้จักเลย อันนี้ยิ่งต้องเอาออกไปเลย ถ้ามีเยอะเนี่ยแบบครูหนึ่งเนี่ยมีเยอะมาก ดังนั้นเราก็มาดูสิครับว่าอันไหนมันไม่ใช่ของเรา หรือเคยเป็นของเราแต่ว่าเราทำเครื่องนั้นหายไปแล้ว ยิ่งต้องมาเอาออกในตัวนี้ วิธีให้เราออกแบบนี้ครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะเอาตัวนี้ออกกดเข้าไปเลยครับ ที่อุปกรณ์ตัวนั้น แล้วเรามาเลือกตัวนี้ครับ ลบออกจากบัญชี สีแดงตัวนี้ครับ แตะไปเลยครับ กดยืนยันครับ ลบ เขาจะเด้งกลับมาที่หน้าหลักของเรา ออกไปแล้วเห็นไหมครับ อันนี้เราก็ไปดูตัวอื่นๆครับ ก็กดทำแบบเดียวกันเลย หลังจากที่เราออกแล้ว แสดงว่าเขารู้ username password ของเรา ดังนั้นเราจะต้องรีบเข้าไปดำเนินการเปลี่ยน password ใหม่ password ใน Apple ไอ ดี ตัวนี้ของเรา ให้เลื่อนขึ้น ให้เราไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย กดเข้าไปเลยครับ แล้วให้เรามากดตรงนี้ครับ เปลี่ยนรหัสผ่าน เขาจะให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอ iPhone ของเราครับ เราก็ป้อนลงไปเลยครับ เมื่อป้อนลงไปเสร็จจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เรากรอกใส่รหัสผ่านใหม่ของเราลงไปเลยครับ กรอกตัวบนกับตัวล่างให้เหมือนกัน เมื่อกรอกเสร็จเราก็กดเปลี่ยนลงไปได้เลยครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จมาดูเบอร์โทรนี้เรายังใช้งานอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้ว ให้กดมาแก้ไขตรงนี้ครับ แล้วเบอร์โทรใหม่ลงไปแล้วกดเสร็จสิ้น หลังจากนี้แล้วให้เรามาตรงนี้ครับ เพิ่มความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง การตรวจสอบสิทธิ์สองปัจจัย มาดูตรงนี้ ถ้าของใครปิดอยู่ ให้กดเข้าไป แล้วเปิดการยืนยันสองปัจจัย เขาจะส่งรหัส โอ ที พี หรือรหัสหกหลัก ไปที่เบอร์โทรของเรา เราก็เอารหัสตัวนั้นมากรอกใส่ เสร็จมันจะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้ เมื่อได้ตามนี้ทั้งหมดแล้วเราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับ มาดูวิธีที่สองกันบ้างครับ วิธีที่สองนี้เราจะไปดูในฝั่งของแอป Safari ไปที่ Safari มันจะอยู่หน้าไหนก็ตาม ให้ท่านผู้ชมแตะไปที่ค้นหาหรือป้อนชื่อเว็บไซต์อะครับ ตรงแถบตัวนี้ของท่านผู้ชมถ้าอยู่ด้านบนก็แตะที่ด้านบนของคุณหนึ่งจะอยู่แถบด้านล่างนะครับ เหมือนกันแหละครับนะฮะ แตะไป และให้เราพิมพ์ลงไปเลยครับว่า Google พิมพ์ลงไปว่า Google แล้วแตะเข้าไปครับ ให้ท่านผู้ชมมาสังเกตตรงนี้ก่อนครับว่า ไอ้วงกลมๆตัวนี้มีไหม แล้วมันมีเมลของเราอยู่หรือเปล่าตัวนี้ครับ ถ้ามีท่านผู้ชมทำตามครูหนึ่งไปได้เลย ถ้าไม่มีรอดูในช่วงถัดไป แสดงว่าใน Safari เนี่ยไม่มีบัญชีฝังใช้งานอยู่ในตัวนี้ ดังนั้นสำหรับคนที่มีเหมือนกับครูหนึ่งแบบนี้นะครับ ให้เราแตะไปที่โปรไฟล์ตัวนี้เลย แล้วมาดูครับว่ามันมีบัญชีอื่นๆอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยในที่นี้ของครูหนึ่งมันมีแค่บัญชีเดียว ถ้าของท่านผู้ชมมีบัญชีอื่นๆอยู่ ให้กดเข้าไปแล้วออกจากระบบให้หมดเลย ให้เหลือแค่ของท่านผู้ชมคนเดียว ส่วนวิธีการเอาออกในช่วงของ Google Chrome เนี่ยเดี๋ยวจะออกให้ดู ไปที่จัดการบัญชี Google แล้วไปที่แท็บตรงนี้ครับ เลื่อนไปครับ ไปที่ ความปลอดภัยอ่ะคุณหนึ่งเลยละอ่ะไปที่ความปลอดภัย มาดูตรงนี้ตัวแรกเลย ของท่านผู้ชมเป็นสีเขียวเหมือนกับครูหนึ่งหรือเปล่า ถ้าไม่เป็น เป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองหรือสีแดงก็ตาม ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปเลยครับ มันจะมีให้กดตรงนี้ กดเข้าไป แล้วทำตามที่ระบบเขาแนะนำทั้งหมดเลย เขาให้ทำอะไรก็ทำตามนั้น อย่างเช่น มีอุปกรณ์เข้าสู่ระบบเมลนี้ โดยที่ยังไม่ได้ใส่รหัสล็อกหน้าจอ ก็ไปใส่รหัสล็อกหน้าจอซะอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างให้ดู แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวเหมือนคู่หนึ่งแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ปลอดภัย คือทางระบบ Google เขาเช็คให้เรา ถ้าเป็นสีเขียวนี้ปลอดภัย อันนี้มาดูในฝั่งที่ครูหนึ่งจะพาพวกเรามา ให้เราเลื่อนลงไปครับ ไปที่อุปกรณ์ของคุณตัวนี้ครับ แล้วมากดตรงนี้ครับ จัดการอุปกรณ์ทั้งหมด เช็คเลยครับ อุปกรณ์ตัวไหนไม่ใช่ของเรา มือถือเครื่องไหนไม่ใช่ของเรา เลื่อนหาแล้วเช็คเลยครับ เช็คเลย เลื่อนหาเลย ในที่นี้ครูหนึ่งสมมุติเหตุการณ์ว่าตัวนี้ไม่ใช่ของครูหนึ่ง ดังนั้นครูหนึ่งจะเอาออก วิธีการเอาออก กดเข้าไปแล้วกดออกจากระบบ ยืนยันครับ ออกจากระบบ ออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ท่านผู้ชมก็ไปเลือกอีกครับว่ามีเครื่องไหนที่ไม่ใช่ของท่านผู้ชม หรือเคยใช้งานมาแล้ว และไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือหายไปแล้ว กดออกให้หมดเลย พอออกหมดแล้วยังไม่พอกดย้อนกลับไป แล้วเลื่อนขึ้นไปครับ ให้ท่านผู้ชมมาดูหมายเลขโทรศัพท์ตัวนี้ยังใช้งานอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้วกดเข้าไปแล้วเปลี่ยนซะ เปลี่ยนหมายเลขนี้ใหม่ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ การยืนยันแบบสองขั้นตอน เปิดหรือยังนะครับ แบบหูหนึ่งเนี่ย ให้เรากดเข้าไปเปิดซะ แล้วตัวต่อมาครับสำคัญมากเลย อันนี้สำคัญมากที่สุดเลยคือรหัสผ่าน เพราะว่าอุปกรณ์นั้นๆเนี่ยที่มันเข้าสู่ระบบเราได้เนี่ยแสดงว่า มันรู้ username password รหัสผ่านเรา มันถึงเอาไปเข้าอุปกรณ์อื่นๆได้ ดังนั้นให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่รหัสผ่าน แล้วก็ไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ซะ เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับ แล้วก็เคลียร์ออกไปเลย แล้วก็ปัดออกไปเลย อ่า มาดูวิธีที่สามต่อเลยครับ วิธีที่สามนี่เป็นวิธีสุดท้ายแล้ว เราจะไปที่ Google Chrome พอเปิด Google Chrome ขึ้นมา มันจะอยู่หน้าใดก็ตาม ให้ท่านผู้ชมไปที่แท็บค้นหาเว็บไซต์ตัวนี้ครับ แตะลงไป แล้วพิมพ์ลงไปเลยครับ Google แล้วก็มาเลือกตัวนี้ Google มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ที่เราต้องการเข้ามาก็คือ จะต้องเห็นเมลเราตัวนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมแตะไปที่เมลตัวนี้ครับ และนี้เราจะเห็นบัญชีเต็มไปหมดเลย ท่านผู้ชมต้องมาดูครับว่าไอ้บัญชีเหล่านี้ท่านผู้ชมรู้จักหรือเปล่า ถ้าไม่รู้จักให้เอาออกซะ ไอ้พวกเมลต่างๆเนี่ยมันคือเมลของมิจฉาชีพ หรือคนที่ แฝงอยู่ในเครื่องของเรานะครับ ดังนั้นกดออกเลยครับ วิธีการเอาออกให้เราทำแบบนี้ครับ เลื่อนขึ้นไป แล้วไปที่จัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้ แล้วเราจะเห็นเมลที่มัน list เมื่อสักครู่เนี่ยให้เราแตะเข้าไปเลยครับ แล้วเลือก นำออกจากอุปกรณ์นี้ กดยืนยันนำออก ออกไปแล้วเห็นไหมครับ มีตัวอื่นๆก็เอาออกอีกครับ อันไหนที่ไม่ใช่ของเราเอาออกให้หมดเลย พอออกหมดกดเสร็จสิ้น ยังไม่พอให้เราไปที่จัดการบัญชี Google ในบัญชีของเราเองกดเข้าไป แล้วให้เราไปที่แถบตรงนี้ครับ มันจะคล้ายๆกับใน Safari ที่เราไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ก่อนหน้านี้ในหัวข้อที่สองครับ ไปที่ความปลอดภัย มาดูตรงนี้เป็นสีเขียวหรือเปล่า ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้ถือว่าผ่าน ถ้าไม่ได้เป็นสีเขียวแบบนี้ เป็นสีเหลือง เป็นสีแดง กดเข้าไปเลยครับ แล้วทำตามที่เขาแนะนำเรา หลังจากนี้แล้วให้เลื่อนมาอย่างนี้ ให้ไปที่อุปกรณ์ของคุณ แล้วไปที่จัดการอุปกรณ์ทั้งหมด เราก็มาดูครับว่าอุปกรณ์ตัวไหน มือถือเครื่องใดที่มันไม่ใช่ของเราเลื่อนไป หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เราเคยไปล็อกอินแล้วมันหายไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว ถ้ามันคาอยู่ให้ออกซะ ครับ รวมถึงคอมพิวเตอร์ที่เราไปใช้ตามเน็ตต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้แล้วก็ออกได้นะครับ วิธีการเอาออกให้เราแตะเข้าไป แล้วกดออกจากระบบ ยืนยันครับ ออกจากระบบกดตกลง ออกแล้ว อันนี้ออกอย่างเดียวไม่พอ แสดงว่าเขารู้ username password เราแน่นอนที่มันฝังอยู่ในเครื่องนั้น ดังนั้นให้เรากดย้อนกลับไป เลื่อนขึ้นไปครับ ให้เรามาทำการกดเข้าไปแล้วเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ซะ มาดูตรงนี้เบอร์โทรศัพท์ยังใช้งานอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้วกดเข้าไปแล้วเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ซะ ให้เป็นเบอร์ปัจจุบัน พอเปลี่ยนเสร็จมาดูตรงนี้การยืนยันแบบสองขั้นตอน เปิดอยู่ไหม ถ้าไม่ได้เปิดกดเข้าไป แล้วทำการเปิดซะ เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูในฝั่งของ Android กันบ้างนะครับ Android ก็เราจะต้องรู้ก่อนครับว่าบัญชีของเราเองหรือบัญชีอื่นๆเนี่ยมันฝังอยู่ในเครื่องเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อย่างแรกเราจะต้องไปที่การตั้งค่าของมือถือเรา ไปที่การตั้งค่า และให้เลื่อนไปครับ ให้เราไปหาคำว่าบัญชีนี่มันจะเขียนว่าบัญชี ซึ่งไอเมนูตัวเนี้ยครับ เครื่องแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะเขียนไม่เหมือนกัน บางเครื่องก็จะเขียนแค่บัญชีเฉย ส่วนไอเจ้าตัวเนี้ย Samsung เนี่ยมันเขียนว่าบัญชีผู้ใช้และการ backup เดี๋ยวคุณหนึ่งจะเอาแต่ละเครื่องที่คุณหนึ่งมีเนี่ยเอามาให้ดู เราจะได้ไปกันถูก อ่ามาดูของ Samsung กันก่อนเนาะ ในในส่วนของเมนูตรงนี้ อ่ะ กดไปที่บัญชีผู้ใช้และการ backup พอเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บไปที่จัดการบัญชี ท่านผู้ชมจะเห็นบัญชีเต็มไปหมดเลย สังเกตตัวเดียวครับ ที่มันเป็นตัว G เนี่ยครับ Google เนี่ย บัญชีจาก Google ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีบัญชี Facebook TikTok ไอ จี เกี่ยวด้วยนะครับ มันก็จะมีโลโก้ของเขาโชว์อยู่ ท่านผู้ชมก็สามารถเอาวิธีที่คุณหนึ่งแนะนำเนี่ยเอาไปเช็คว่า Facebook อันนี้ไม่ใช่ของเรา เราก็ดีดออกไปได้ ไอ จี นี้ไม่ใช่ของเรา เราก็ดีดออกไปได้ Twitter นี้ไม่ใช่ของเราก็ดีดออกไปได้ TikTok อันนี้ไม่ใช่ของเราก็ดีดออกไปได้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ในที่นี้คุณหนึ่งจะพาพวกเรามาตัวหลัก ตัวหลักที่มิจฉาชีพมันจะแฮ็กข้อมูลเราได้ หรือว่าดึงดูข้อมูลเราได้เนี่ยก็คือเมล ถ้าเมลตัวนี้ของเราเนี่ยมันไปถูกร่วมกับเครื่องอื่นอยู่ โดยที่เราไม่รู้ หรือมีเมลของมันเองเนี่ยมาแฝงอยู่ในเครื่องเราเนี่ย อันเนี้ยเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันจะมีการถ่ายเทข้อมูลจากเราเนี่ยไปเครื่องที่ใช้ร่วมกันได้ มันก็จะมีอุบายต่างๆ แต่ในที่นี้คุณหนึ่งจะพามาดูตรงนี้ อ่า เมลนะครับ ตัว Google นี่แหละ ท่านผู้ชมก็มาดูครับ Google อันไหนไม่ใช่ของท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็กดออกไปได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณหนึ่งจะยกตัวอย่างจากตัวนี้ อ่า ไม่ใช่ของคุณหนึ่ง กดแตะเข้าไปครับ แล้วก็มาเลือกลบ Account กดยืนยันครับ ลบ Account ออกไปแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างของ Samsung ในวิธีที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องตัวอื่นกันบ้าง เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ เราก็กดออกตรงนี้ไปได้เลยอ่ะปัดทั้งหมดออกไปเลย อันนี้ Samsung เรามาดูในฝั่งของเครื่องมี่หรือว่า Redmi กันบ้างครับ ให้ไปที่การตั้งค่า เลื่อนไปครับ หาคำว่าบัญชี ยึดคำว่าบัญชีไว้เลยนะครับ ในมี่เนี่ยเขาจะเขียนว่าบัญชีและซิงค์แตะเข้าไปเลยครับ อันนี้เราจะมาเจอตรงนี้ เนี่ยเขาจะเขียนว่า Google นี่ Google ในเครื่องนี้มันมีอยู่แค่บัญชีเดียว มันก็จะโชว์แค่อันเดียวแบบนี้ เราแตะเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยใช่เมลของเราหรือเปล่า ไม่ใช่ของเรา เราอยากจะลบออกทำยังไง ให้เรามาด้านล่างครับ จะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่เห็นไหมครับ กดไปที่จุดสามจุดตรงคำว่าเพิ่มเติม แล้วก็กดเลือกครับนำบัญชีออกตัวนี้ครับ กดนำบัญชีออก กดยืนยันครับนำออก เรียบร้อยแล้ว อันนี้ในฝั่งของมี่ เดี๋ยวเรามาดูในเครื่องรุ่นต่อมา ตัวต่อมาครับจะเป็นมือถือ vivo ครูหนึ่งก็จะเอาให้ดู เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับ รวมถึงกระบวนการทั้งหมดด้วยในเครื่องนี้ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนไปครับ เหมือนเดิมเลย ไปหาคำว่าบัญชีครับ อ่ะ บัญชี กดเข้าไปที่บัญชี เราจะเห็น Facebook Facebook แล้วก็ Google นี่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลย เรียงรายเลย Messenger ก็มี อันนี้ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปเช็คได้เลยเหมือนกับ Google เลยนะครับว่า Facebook ตัวนี้ใช่ของเราหรือเปล่ากดเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าไม่ใช่เราก็กดเอาออกซะออกซะนะครับในที่นี้คุณหนึ่งพามาดูในส่วนของ Google เนาะก็มาเช็คครับ อันไหนไม่ใช่ของเรานะครับ ถ้าอันไหนไม่ใช่ของเราก็กดเข้าไปครับ แล้วก็กดนำออก กดยืนยันครับ นำบัญชีออกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมต้องเช็คเองว่าเมลไหนไม่ใช่ของท่านผู้ชมเอาออกออกให้หมดเลยนะครับ เมื่อเคลียร์แบบนี้เสร็จทุกเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อในฝั่งของ Android ทำเหมือนกันหมดแบบนี้ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองครับ อ่ะเราปัดออกไปหมดเลยครับ ขั้นตอนที่สองให้เราไปที่ Google Chrome เปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ แล้วไปตรงนี้ครับ อีกนิดนึงครับ บางท่านอาจจะไม่เจอไอ้ตัวนี้ เพราะว่าไปเปิดหน้าเว็บไซต์อื่นๆอยู่ ดังนั้นให้ท่านผู้ชมไปแตะที่แถบตรงนี้ครับ แถบค้นหาตัวนี้ แล้วพิมพ์ลงไปเลยครับว่า Google นี่กดเข้าไป Google มันจะเข้ามาในหน้า Google แบบนี้ มันถึงจะเห็น ไอ้เจ้าตัวบัญชีเมลตัวนี้ ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็น เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เราแตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเราตัวนี้ครับ วงกลมๆเห็นไหมครับ แตะเข้าไป แล้วไปที่จัดการบัญชี Google แล้วเลื่อนแถบตรงนี้ครับ ด้านบนเนี้ย ไปที่ความปลอดภัย ให้ท่านผู้ชมมาสังเกตตรงนี้ครับ บัญชีของคุณได้รับการปกป้องตรงนี้ครับ เป็นโล่สีเขียวเหมือนกับครูหนึ่งไหม ถ้าไม่เป็น เป็นสีเหลืองหรือสีแดงหรือเป็นเครื่องหมายตกใจ ให้แตะเข้าไปแล้วทำตามที่เขาแนะนำทั้งหมดเลยครับ จนกว่าจะเป็นสีเขียวแบบนี้ ถ้าได้สีเขียวแบบนี้ปลอดภัย แต่ยังไม่จบ เลื่อนไปครับ ไปที่อุปกรณ์ของคุณ มากดตรงนี้ครับ จัดการอุปกรณ์ทั้งหมด ไล่ดูเลยครับว่า มีอุปกรณ์ตัวไหน ที่ไม่ใช่ของเรา หรือ เป็นอุปกรณ์ของเรา แต่หายไปแล้ว ทิ้งไปแล้ว ไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือขายต่อไปแล้ว อย่าปล่อยไว้ครับ กดออกให้หมดเลยครับ กดออกไปเลยนะครับ กดออกไปเลย วิธีการกดออกก็จะคล้ายๆกันหมด อย่างที่คุณหนึ่งเคยสอนมา แตะเข้าไปที่อุปกรณ์เลยครับ แล้วก็กดออกจากระบบซะนะครับ ในเครื่องนี้พอดีว่าคุณหนึ่งเอาออกหมดแล้ว ก็ทำตามแบบขั้นตอนแรกๆเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วกดออก กดเข้าไปแล้วกดออกให้หมดนะครับ พอออกหมดเสร็จปุ๊บนะครับ ไม่พอนะครับ ถ้าใครมีอุปกรณ์อื่นๆ แล้วกดออกไปแล้วก็ยังไม่พอ กดย้อนกลับไปครับ มันจะมาในหน้านี้ ให้ท่านผู้ชม รีบมาตรงนี้ครับ มาเปลี่ยนรหัสผ่านเลยครับ นะฮะเปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จปุ๊บ ท่านผู้ชมต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ตัวนี้ยังใช้งานอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้วกดเข้าไปแล้วเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ซะ เปลี่ยนใหม่เสร็จปุ๊บนะครับ มาตรงนี้ครับ การยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนตัวนี้ต้องกดเข้าไปแล้วเปิด ถ้าเกิดว่ามันมีอุปกรณ์เข้าใช้เนี่ยแสดงว่าเขารู้ username password เรา ดังนั้นให้เรามารีบดำเนินการตรงนี้รวมถึงการเปลี่ยนรหัสผ่าน เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับ ทีนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะเราจะดีดออกไปเพื่ออะไร แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะอธิบายให้เห็นภาพอย่างชัดเจนเลยนะครับ เอาง่าย ๆ ครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับในบัญชีเดียวกันในมือถือ สอง เครื่อง อย่างเช่น ถ้าเราทำการ backup Google Photo ในเมลเดียวกันในมือถือ สอง เครื่องเนี่ย ภาพมันจะไปหาทั้ง สอง เครื่องเลย ดังนั้นถ้ามิจฉาชีพเอาเมลของเรามาแทรกอยู่ หรือเอาเมลของเราไปใช้ มันก็จะมีการโอนถ่ายย้ายไฟล์แบบง่ายๆเลยครับ มันไม่ยุ่งยากเลย อันนี้เห็นภาพชัดเจนเนาะ อ่ะ ในฝั่งของ Apple ก็เหมือนกัน Apple ก็ถ้าใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันเนี่ย มันก็จะมีการโยกย้ายไฟล์แบบง่ายๆเลย โดยที่มัน backup อยู่ในคลาวด์อยู่แล้ว ก็คือใช้คลาวด์ร่วมกัน อันนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มิจฉาชีพเขาจะพุ่งเป้ามาตรงนี้ได้ ส่วนใหญ่แล้วเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้น อย่างเช่น คนที่เคยใช้มือถือเครื่องนี้ แล้วทำมือถือหายตกน้ำเปิดไม่ติด หรือหายไป ซึ่งเราก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับมันเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็เอาเมลเราไปกรอกใส่เครื่องใหม่ วันดีคืนดีมีมิจฉาชีพหรือคนที่ไม่หวังดีเนี่ยเขาเก็บเครื่องเหล่านั้นได้ เขาเอาไปใช้เปิดใช้เนี่ยเขาจะเห็นข้อมูลเราหมดเลย ดังนั้นถ้าเรารีบดำเนินการอย่างที่ครูหนึ่งบอกไปดีดออกซะ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ใส่การป้องกันอย่างที่ครูหนึ่งแนะนำมันก็ช่วยเราแก้ปัญหาได้อย่างดีเลย เอาวิธีต่างๆที่ครูหนึ่งแนะนำเนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับ และยังมีเคล็ดลับดีๆมากมายเกี่ยวกับการป้องกันมิจฉาชีพ ให้ไปดูได้ที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี เลือก playlist ที่เขียนว่ารู้ทันมิจฉาชีพนะครับ ในนั้นจะสอนมีรายละเอียดแบบเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำวันนี้รีบทำทันทีนะครับ ใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ พิมพ์คำว่าชอบให้ด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ